สวัสดีครับ มาพบกับผมแล้วครับ มื้อนี้ในช่องไตเติ้ลกินแซ่บสิพามากินร้านกุ้งแซ่บซีรี่ย์ ประเดิมด้วยไส้ย่างเลย หิวข้าวบ่เว้าหลาย ไส้ย่างก็เป็นตาแซ่บเด้ อื้อหือ กับตำลาว คิดฮอดบ้าน ใส่ปูนา ใส่บักกอก ขอคุยกับข้าวเหนียวร้อนๆก่อนครับ อื้อหือ ร้านเพิ่นใส่ฮอดบักกอก ปูนาดองพร้อม
ยั่ว
อื้อหือ
เผ็ดอีกจักหน่อยพู้นล่ะค่อยสิแซ่บ
สุดยอด
อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่อยากเผ็ด อืม
อืม ข้าวก็เหนียว สมชื่อ แล้วก็ตำปูม้า น้ำปลาร้า ยั่วยั่ว ลุย อื้อหือ เนื้อหวานหวานเลย มากินกับพี่จุ๋ยครับ กินแซ่บแบบนัวๆคือเก่า สองคน
มาค่ะ อืม
แล้วก็ตำหยังล่ะ อันนี้ตำกุ้งสด ตำกุ้งสด โตบักใหญ่ ขอสองตัวเลยครับ อืม เอาลุยครับ อืม น้ำปลาแดกนัวๆ อืม แล้วก็ อ่า แล้วก็ตำ ตำหยังเกาะ
ตำข้าวเปียก
อ่า ตำข้าวเปียกเส้น เบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใดบ่เคยกินนะนี่ ตำข้าวเปียกเส้นทะเล ขออนุญาต อ่ะ อื้อหือ มันคือตำข้าวปุ้นล่ะครับ แต่ว่าเส้นมันสิเหนียวกว่าเส้นข้าวปุ้น แซ่บอยู่ แล้วแต่ผู้มัก แล้วก็ไส้ย่างนั่นล่ะที่เด็ด อืม โอ้ เผ็ดอยู่เดะ อืม อืม
อืม
น่ากินหลายอย่างครับมื้อนี้ ตำลาวนี่ล่ะโลด เอ้า คิดฮอดบ้านเด้บัดนี้ หือ คุณพ่อเพิ่นมักตำบักหุ่งครับ ก็เลยคิดฮอดบ้าน หือ ใส่ผักนำนะ อืม อืม ขออนุญาตครับคอหมูย่าง คอหมูย่าง อืมคำใหญ่ๆโลดนะ นี่ครับ เอาลุย อื้อหือ ตำปูม้าคือเก่าแซ่บแหม มันนัว
เลิศสุด
อื้อหือ เนื้อปูก็หวาน น่าจะตำลาวคือเก่าครับ อืม ขออนุญาตไปกินต่อเด้อครับบรรยากาศขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องไตเติ้ลกินแซ่บฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อครับบ๊ายบาย
คักแซ่บ กินหยังก็แซ่บ